คนรักไม้ยืนยัน ต้องเบเยอร์ เบเยอร์สุพรีม Wood Stain ซึมลึกโชว์ลายโพลียูรีเทน วัน เค Supreme Outdoor ทนแดด ทนฝนทาไม้ได้ทุกพื้นที่โพลียูรีเทน ทู เค Supreme ทนกระแทกเงาฉ่ำสีงานไม้ต้องเบเยอร์สุพรีม
ผมนายวิศรุตสันมาแอร์นะครับวันนี้นะครับเราจะมาดูการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตมะเขือเปราะนะครับในกระถางช่วงแรกเนี่ยย้ายกล้ามะเขือเปราะที่มีอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด วันนะครับที่มีใบอยู่ สามถึงห้า ใบ ใส่ในกระถางขนาด หก นิ้ว จะใช้ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 รองก้นหลุม สิบห้าถึงยี่สิบ วัน เราก็ต้องเตรียมตัวที่จะย้ายลงสู่กระถางใหญ่ คือกระถาง สิบสอง นิ้ว หก นิ้วมายังกระถาง สิบสอง นิ้ว การเตรียมดินเหมือนกันครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันก็จะเริ่มออกดอก ห้าสิบถึงหกสิบ วันเนี่ยเขาจะให้ผลผลิตพร้อมที่จะเก็บไปจำหน่ายหรือบริโภค นั่นคือกระบวนการผลิตมะเขือในในกระถาง
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก
ถังขยะวางอยู่หน้าบ้านผม ผมก็เลยย้ายเอาไปไว้บ้านข้างๆคราวนี้เขาก็ออกมาโวยวายผมเลย
ผมก็วางตรงไหนก็ได้
มีรุนแรงอะไรกับเราไหม
มีครับ ผมก็ตะโกนไป มีปัญหาอะไรครับ
แล้วถ้าอย่างนั้นแล้วมันของใครอะคะ คงต้องตรวจ ดี เอ็น เอ มาแล้วล่ะ
ลุงขอเคลียร์ให้สองคนนะ
เขากำหมัดแล้วนะ
เออใจเย็นใจเย็นแล้วพี่กระติกด้วยนะ
กระติก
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 กระติกอันนี้ชื่อกระติก
มโนสาเร่ซุปตาพาไกลเกลีย